เนี่ยน้องวัวจะอยู่รอบๆเลย แต่พูดถึงนะนั่นแหละ นั่นน่ะทีนี้ยุพาไม่ได้ซูม นะยุพาไม่ได้บ๊ายบาย จริงๆเธอคือแบบว่าฉันอยู่รอบๆรอบๆนะอันนี้ลานลาน วัวแบบว่า เธอดูสิ เธอดูฟางที่แบบว่าเขาเลี้ยงวัวเยอะแยะเนี่ยลานกว้างมากเลยเขาเลี้ยงวัวแบบว่าปล่อยธรรมชาตินะ ก็คือ มีหนองน้ำด้วย <laughs> นี่มีหนองน้ำด้วย เห็นไหมหนองน้ำ บ่อน้อย ก็นั่นแหละคือข้าเนี่ยนะเขาปล่อยให้วัว ทานนะ เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยนะเขาปล่อยให้วัว ทานนะ เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่คือจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าเรียงรายเลยเยอะมากเธอ เยอะมากจ้าเห็นไหม ไม่กล้าเข้าใกล้มากเพราะว่าหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะ อ่า ไม่ ไม่อะไรอ่ะไม่ถูกต้องอะเนาะ ไม่รู้เหมือนกันอ่าดูสิเห็นไหมโอเคพอซัมนี่ล่ะนะ ฉันก็จะกลับละ เพราะเดี๋ยวน้องจะตกใจ เราจะไม่ทำเนี่ยนะเขาปล่อยให้วัว ทานนะ เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นบ๊ายบาย สูงเข้าไปแต่ว่าให้มาชมวิวบรรยากาศสดชื่นตอนเย็นแล้วก็ที่บอกว่าจะพามาเนี่ยแหละตรงนี้เคยเคยพามาแล้วครั้งหนึ่งพาเคยพามาแล้ว เนี่ย หญ้าเตียนอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อปล่อยปล่อยให้น้องวัวทาน ให้น้องวัวทานเนี่ยคือปล่อยเขาปล่อยแบบธรรมชาติเขาบอกเลยยุพาเคยถามว่าหญ้าทำไมแบบหญ้าไม่ไม่สูงเลยอะคะคือแบบคือจะ เนี่ยน้องวัวจะอยู่รอบๆเลย แต่พูดถึงนะนั่นแหละ นั่นน่ะทีนี้ยุพาไม่ได้ซูม นะยุพาไม่ได้ซูมเข้าไปแต่ว่าให้มาชมวิวบรรยากาศสดชื่นตอนเย็นแล้วก็ที่บอกว่าจะพามาเนี่ยแหละตรงนี้เคยเคยพามาแล้วครั้งหนึ่งยุพาเคยพามาแล้วมาจากทางนี้ฉันมาจากทางนี้ใช่ไหม จักรยานแล้วทีนี้ก็วันนี้จะพามาอีกนะ มาชมแต่ว่าเราจะไม่เข้าใกล้ฉันมาจากทางนี้ฉันมาจากทางนี้ใช่ไหม จักรยานอันนี้เดี๋ยวยุพาก็จะจบนะแต่ว่าถ่ายให้ดูแบบว่าสามร้อยหกสิบองศา รอบตัวนะจ๊ะอันนี้รอบตัวเห็นไหมยุพาฉันเดินมาไกลอยู่นะบอกแล้วเอาแค่แบบพอ กรุบกริบน่ารักอ่ะอ่ะดูสิเห็นไหมโอเคพอซัมนี่ล่ะนะ ฉันก็จะกลับละ เพราะเดี๋ยวน้องจะตกใจ เราจะไม่ทำเนี่ยนะเขาปล่อยให้วัว ทานนะ เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยน้องวัวจะอยู่รอบๆเลย แต่พูดถึงนะนั่นแหละ นั่นน่ะทีนี้ยุพาไม่ได้ซูม นะยุพาไม่ได้สร้างที่เขาแบบว่าเลี้ยงวัวแต่ว่าเราจะไม่ยุ่งไม่เข้าไปใกล้เขาเพราะว่าจะทำให้เขาตกใจแล้วรบกวน รบกวนเขาใช่ไหม เห็นไหมอ่าดูสิเห็นไหมโอเคพอซัมนี่ล่ะนะ ฉันก็จะกลับละ พอเห็นน้องก็ตกใจ เราจะไม่ทำอ่าดูสิเห็นไหมโอเคพอซัมนี่ล่ะนะ ฉันก็จะกลับละ พอเห็นน้องก็ตกใจ เราจะไม่ทำท้องฟ้าเห็นไหม นี่ฉันไม่ได้ถ่ายแบบวงแคบๆนะจ๊ะเห็นไหม นี่อ่ะนี่ เธอดูสิเห็นไหม นี่ช่างที่เขาแบบว่าเลี้ยงวัวแต่ว่าเราจะไม่ยุ่งไม่เข้าไปใกล้เขาเพราะว่าจะทำให้เขาตกใจแล้วรบกวน รบกวนเขาใช่ไหม เห็นไหม <laughs> นี่มีหนองน้ำด้วย เห็นไหมหนองน้ำ บ่อน้อย ก็นั่นแหละก็สูงเข้าไปแต่ว่าให้มาชมวิวบรรยากาศสดชื่นตอนเย็นแล้วก็ที่บอกว่าจะพามาเนี่ยแหละตรงนี้เคยเคยพามาแล้วครั้งหนึ่งพาเคยพามาแล้วนี่คือจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าเรียงรายเลยเยอะมากเธอ เยอะมากจ้าเห็นไหม ไม่กล้าเข้าใกล้มาก เห็นไหมเดี๋ยวเพราะว่าน้องน้องเขาจะตกใจอันนี้ บ่อน้อย ให้มาชมแบบบรรยากาศรักบอกแล้วเอาแค่แบบพอ กรุบกริบน่ารักอ่ะอันนี้เดี๋ยวยุพาก็จะจบนะแต่ว่าถ่ายให้ดูแบบว่าสามร้อยหกสิบองศา รอบตัวนะจ๊ะอันนี้รอบตัวเห็นไหมยุพาฉันเดินมาไกลอยู่นะแล้วเขาเราก็ถามว่าเออไม่กลัวเหรออ๋อไม่ไม่เขาบอกไม่คือแบบตามต่างจังหวัดอะคือก็จะมีคนดูแลอยู่แล้วไงคือเขาก็เลยไม่กลัวก็จะมีคนเฝ้าคนดูบอกแล้วเอาแค่แบบพอ กรุบกริบน่ารักอ่ะอันนี้เดี๋ยวยุพาก็จะจบนะแต่ว่าถ่ายให้ดูแบบว่าสามร้อยหกสิบองศา รอบตัวนะจ๊ะอันนี้รอบตัวเห็นไหมยุพาฉันเดินมาไกลอยู่นะนี่คือจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าเรียงรายเลยเยอะมากเธอ เยอะมากจ้าเห็นไหม ไม่กล้าเข้าใกล้มากนี่คือจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าเรียงรายเลยเยอะมากเธอ เยอะมากจ้าเห็นไหม ไม่กล้าเข้าใกล้มากนี่คือจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าเรียงรายเลยเยอะมากเธอ เยอะมากจ้าเห็นไหม ไม่กล้าเข้าใกล้มาก สวัสดีจ้าทักทายจ้านี่ไงที่ยุพาเคยพูดว่าเดี๋ยวยุพาจะมาตรงลานลานแบบลานกว้างยุพาเคยถามว่าย่าทำไมแบบย่าไม่ไม่สูงเลยอะคะคือแบบคือจะดูแลอยู่รอบๆนี่แหละยุพาก็เลยพามาชมวิวลานน้องวัวจริงๆยุพาไม่ซูมเข้าไปนะเราไม่เดินเข้าไปใกล้มาก สวัสดีจ้าทักทายจ้านี่ไงที่ยุพาเคยพูดว่าเดี๋ยวยุพาจะมาตรงลานลานแบบลานกว้างมาจากทางนี้ฉันมาจากทางนี้ใช่ไหม จักรยานจริงเธอคือแบบว่าฉันอยู่รอบๆรอบๆนะอันนี้ลานลาน วัวแบบว่า เธอดูสิ เธอดู เนี่ยน้องวัวจะอยู่รอบๆเลย แบบพูดถึงนะนั่นแหละ นั่นน่ะทีนี้ยุพาไม่ได้ซูม นะยุพาไม่ได้ยุพาเคยถามว่าหญ้าทำไมแบบหญ้าไม่ไม่สูงเลยอะคะคือแบบคือจะ <laughs> นี่มีหนองน้ำด้วย เห็นไหมหนองน้ำ บ่อน้อย ก็นั่นแหละคือค่าดูสิเห็นไหมโอเคพอซัมนี่ล่ะนะ ฉันก็จะกลับละ เพราะเดี๋ยวน้องจะตกใจ เราจะไม่ทำเนี่ยนะเขาปล่อยให้วัว ทานนะ เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเลยอยู่รอบๆนี่แหละยุพาก็เลยพามาชมวิวลานน้องวัวจริงๆยุพาไม่ซูมเข้าไปนะเราไม่เดินเข้าไปใกล้มากจริงๆเธอคือแบบว่าฉันอยู่รอบๆรอบๆนะอันนี้ลานลาน วัวแบบว่า เธอดูสิ เธอดูบ้างที่เขาแบบว่าเลี้ยงวัวแต่ว่าเราจะไม่ยุ่งไม่เข้าไปใกล้เขาเพราะว่าจะทำให้เขาตกใจแล้วรบกวน รบกวนเขาใช่ไหม เห็นไหมให้แบบว่า มีอะไร โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะจะมาชมวิวบรรยากาศสดชื่นนี่คือจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าเรียงรายเลยเยอะมากเธอ เยอะมากจ้าเห็นไหม ไม่กล้าเข้าใกล้มากจริงๆเธอคือแบบว่าฉันอยู่รอบๆรอบๆนะอันนี้ลานลาน วัวแบบว่า เธอดูสิ เธอดูแล้วเขาเราก็ถามว่าเออไม่กลัวเหรออ๋อไม่ไม่เขาบอกไม่คือแบบตามต่างจังหวัดอะคือก็จะมีคนดูแลอยู่แล้วไงคือเขาก็เลยไม่กลัวก็จะมีคนเฝ้าคนดูแล อยู่รอบๆนี่แหละยุพาก็เลยพามาชมวิวลานน้องวัวจริงๆยุพาไม่ซูมเข้าไปนะเราไม่เดินเข้าไปใกล้มากนี่คือจริงๆอาจจะเป็นแบบว่าเรียงรายเลยเยอะมากเธอ เยอะมากจ้าเห็นไหม ไม่กล้าเข้าใกล้มาก <laughs> นี่มีหนองน้ำด้วย เห็นไหมหนองน้ำ บ่อน้อย ก็นั่นแหละคือท้องฟ้าเห็นไหม นี่ฉันไม่ได้ถ่ายแบบวงแคบๆนะจ๊ะเห็นไหม นี่อ่ะนี่ เธอดูสิเห็นไหม นี่ฉัน สวัสดีจ้าทักทายจ้านี่ไง ที่ยุพาเคยพูดว่าเดี๋ยวยุพาจะมาตรงลานลานแบบลานกว้างอันนี้เดี๋ยวยุพาก็จะจบนะแต่ว่าถ่ายให้ดูแบบว่าสามร้อยหกสิบองศา รอบตัวนะจ๊ะอันนี้รอบตัวเห็นไหมยุพาฉันเดินมาไกลอยู่นะคือยุพาก็เลยพามานี่ เป็นลานกว้างมากเลย อันนี้อันนี้จะให้ชมแบบว่า คือหญ้า คือหญ้าดูสิ เห็นไหมโอเค พอซัมนี่ล่ะ นะ ฉันก็จะกลับนะ เพราะเดี๋ยวน้องจะตกใจ เราจะไม่ทำเอ่อเจอเขาพอดี เขาก็เลยถามเขาว่าขออนุญาตมาถ่ายวิวถ่ายอะไรเขาบอกได้เลยได้เลยเนาะจะมานั่งไลฟ์สดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าย่าจักรยานยุพาจอดอยู่ตรงนู้นจักรยานขี่จักรยานมา <laughs> อันนี้เห็นไหมฉันก็แค่ถ่ายวิว นี่